ละมุนมาก
ร้านเค้กที่ทำขนมสดแบบนี้เป็นของคุณนะทุกคน เพราะที่หลังร้านเนี่ยเขามีมะพร้าวทับสแกเป็นลูก และมาเปิดหน้าร้านขายเค้กเล็กๆ อย่างอันเนี้ยสามสิบห้า บาท แล้วก็จะมีเค้กปอนด์แบบนี้ด้วย ที่เขากล้าขายราคานี้เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นศูนย์จำหน่ายมะพร้าวและกะทิสดของสวนลุงแหว
เราขนมะพร้าวมาจากทับสแกทับสแกเนี่ยตอนนี้ได้ชื่อว่าเป็นมะพร้าวที่แบบคุณภาพดีที่สุด หอมมัน
หลังร้านก็จะมีโซนปอกเปลือกมะพร้าวคั้นน้ำกะทิสดต่างๆ ซึ่งเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียอยากจะขายเค้กที่หน้าร้านด้วย ใช้ชื่อร้านว่าเค้กสังขยาคุณเพิ่ม ที่หน้าร้านก็จะมีขนมหลายอย่างเลย อย่างอันเนี้ยเป็นเค้กอันเล็กราคาแค่ สามสิบห้า บาท เค้กปอนด์มะพร้าวอันนี้ สามร้อยห้าสิบ นี่มาลองเค้กมะพร้าวใบเตยก่อนเลย คืออันนี้หอมอร่อยมากมะพร้าวสดเค้กมันจะเป็น feel ชิฟฟ่อนทุกคน ส่วนอันนี้เค้กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกานาชแบบเข้มข้น รสชาติไม่หวานมาก ส่วนเค้กฝอยทองก็คือหวานฉ่ำ ใครชอบแป้งเค้กแบบนิ่มๆมาอยากให้ลอง ขนมปังนึ่งสังขยาชาไทยก็เป็น signature ของที่ร้านกะทิคือคั้นสดเองมันจะได้กลิ่นหอมแล้วใบเตยอ่ะหลังร้านเขาก็ปลูกเองเหมือนกัน ส่วนสังขยาชาไทยเนี่ยเขาใช้ชาที่เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านกลิ่นมันจะหอมมาก เต้าฮวย fruit salad และพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนที่ร้านก็มี ใครชอบกินอันไหนจัดแต่ส่วนตัวคือชอบพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนมาก มะพร้าวคือหอมจริงแล้วมันมีนมสดในนั้นด้วย ใครอยากจะกินไอศครีมกะทิเบาๆที่เนี่ยท็อปปิ้งฟรีสามอย่างในราคา ยี่สิบห้า บาท ช่วงนี้ที่ร้านเขาออกเมนูใหม่เป็นชาเขียวกับชาเย็นที่มีท็อปปิ้งวิปครีมข้างบน พี่ลูกหมีชอบชาเขียวมาก ชาเขาเข้มข้นทั้งสองอันเลย แต่ว่าชอบชาเขียวสุด นี่มีเลมอนทาร์ตด้วยรสชาติจะเปรี้ยวหวาน เขาบอกว่าลูกสาวเขาชอบได้ลองกินแล้วก็เอออร่อยดีวุ้นกะทิสดอันนี้ก็รสชาติเข้มข้นเพราะว่ามีกะทิคั้นอยู่หลังร้านกล่องละ สามสิบห้า บาท ช่วงนี้ที่ร้านเขามีโปรซื้อ สาม อย่างในราคา หนึ่งร้อย บาทสำหรับขนมที่กล่องละ สามสิบห้า บาทนะทุกคนอ่ะอยากให้ทุกคนได้ไปลองที่ร้านเค้กสังขยาคุณเพิ่มของเขาดีจริง
อุดหนุนข้าวเหนียวเนี่ย